สวัสดีครับ เอฟ ซี เพื่อนๆทุกคนทุกท่าน โอเคครับลุงหนวดเช่นเดิมครับผม เออตอนนี้ดอกไม้ก็กำลังออกอลังการแล้วครับออกพร้อมๆกันเยอะแยะไปหมดเลย ถึงคราวที่ลุงหนวดจะพาไปชม ดอก wisteria กันแล้วครับตอนนี้กำลังอลังการกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบริเวณเลย อ๋อก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับโอเคนะครับอย่าลืมนะครับผม หอมไปทั่วบริเวณเลยครับหอมไปหมดเลย ลุงต้องเอาตะข่ายนะครับครอบครอบไว้ ถ้าถ้าอย่างนั้นแล้ว โดนทำลายหมดครับนกนกมาทำลายหมดเลย จิกเขาชอบจิก ลุงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจิกครับไปทำอะไร เนี่ยลุงต้องเปิดตะข่าย เนี่ยตะข่ายดิ ปิดทั้งหมดอย่างเงี้ย ตามระเบียงนะ เริ่มเริ่มจะออกแต่ยังไม่ไม่เต็มที่นะครับยังไม่เต็มที่แต่ลุงถือโอกาสรีบ ถ่ายตามมาชมกันก่อน เพราะว่าฝนจะตกลงมาคืนนี้ อากาศก็จะเปลี่ยนแปลงแล้วจากยี่สิบเจ็ดองศาวันนี้พรุ่งนี้ก็สิบสี่องศาก็เปลี่ยนมาหมดเลย แล้วความหนาวเย็นแล้วความ แฉะความเปียกก็จะทำให้ดอกไม้ ไม่สวยครับ ก็เลยถือโอกาสถ่ายชมให้ชมไปเลยตอนนี้เลยดูสิ หอมหมดเลยครับ ช่วง ช่วงท้ายคลิปลุงจะ ทำวิธีขยายพันธุ์ให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนเนาะพอลุงขยายพันธุ์ไปแล้ว เห็นผลครับเห็นผล รอชมนะครับผม ตรงครับตรงระเบียงบ้านครับ เวลาเขาเป็นเถาวัลย์ขึ้นมายาวๆลุงลุงก็ตัดครับตัดทุกปี ตัดออกเท่าไหร่เขายิ่งมีดอกขึ้นมาเท่านั้น ถ้าไม่ตัดนะ ก็จะยาวเลื้อยไปทั่วบริเวณเลยขึ้นไปสูงบนหลังคาบ้านเลยต้องตัดครับ นี่ต้องตัดออก เป็นที่นิยมของผึ้งด้วยผึ้งชอบกิน เกสร หวังว่าคงชอบความความสวยอลังการนะครับ มาดู บางครั้งก็ไม่อยากไปเซลฟี่ใกล้ๆดอกไม้เท่าไหร่ดอกผึ้งเยอะ <laughs> โดนต่อยเอา ตรงระเบียงบ้านครับ มาดูพันธุ์นี้ครับลุงมีสองพันธุ์นะพันธุ์นี้พันธุ์ที่เขาขยายพันธุ์ได้คือพันธุ์นี้ครับ พันธุ์พันธุ์ตะกี้นี้ที่ลุงให้ให้ชมตะกี้นี่เป็นพันธุ์ที่เขา อ่าตอนมาครับตอนมา ดอกจะอวบใหญ่หนากว่าแต่พันธุ์นี้ ดอกเขาจะดอกเล็กกว่าดอกเล็กๆเล็กกว่า ยาวยาวเหมือนเหมือนมาลัยครับ ลงมาข้างล่างเนี่ย พันธุ์นี้คือขยายได้ครับขยายพันธุ์ได้ เราชมตามท้ายท้ายคลิปนะครับลุงขยายพันธุ์ แบบไหน แต่ตรงนี้คือรั้วหน้าบ้านครับ เริ่ม อลังการ เป็นที่นิยมของผึ้งครับผึ้งชอบกิน เกสร รั้วรั้วหน้าบ้านครับผมพันนี้ ตื่นตาตื่นใจเป็นด้วยดอก เอเซเอเซเลียครับ ต้นดอก wisteria นะครับลุงจะขยายพันธุ์ด้วยด้วยวิธีนี้นะลูกแห้งๆของเขากำลังแห้งพอดีเลย ดึงออกมา หาว่ามี กี่ฝัก เป็นฝักคล้ายๆฝัก อะไรนะถั่วหรืออะไรนี่ นี่ได้ละ แห้งถ้าเมล็ดแห้งๆแห้งๆพอดีเลย แล้วลุงก็จะเอาไป แช่น้ำมีไหม แช่น้ำทิ้งไว้ค้างคืนไว้ครับทิ้งไว้ค้างคืน โอ้ คิดว่านะได้เท่านี้ก็ได้แล้วแหละนะเยอะแยะแล้ว นะถ้ารอตอนลุงจะไปแช่น้ำดูนะ เดียว มันจะเอาแช่น้ำมาค้างคืนทิ้งทิ้งไว้ค้างคืนนะ แล้วพรุ่งนี้เช้ามาดูอีกรอบนึงนะเป็นไงแล้ว นะแช่ทิ้งไว้ค้างคืนไว้ หลังจากค้างคืนครับแช่ไว้ทิ้งไว้ค้างคืนเสร็จแล้วเนาะ แล้วลุงก็จะ เอาลงใน กระถาง แบบนี้นะ เคยดูนะ น้ำใส่ชุ่มๆหน่อย หลังจาก หนึ่งอาทิตย์ต่อมานะครับหนึ่งอาทิตย์ต่อมา สังเกตดูกระถางนี้เริ่มเริ่มแล้วนะ เริ่มออกหน่อให้เห็นแล้วเห็นไหม หน่อเขา ลุงเอาสีเขียวๆนี่คือยาฆ่าหอยครับหอย ถ้าหน่อขึ้นมาเล็กๆอย่างเงี้ยหอย มากัดกินครับ กัดกินนะ อันนี้ก็ยังไม่ออกลุงว่านะ ยังไม่ออก แต่อันนี้ออกแล้วแป๊บเดียวออกแล้วถ้าอากาศร้อนอุ่นๆหน่อยนะเขาจะขึ้นเร็วขึ้นมาเร็วมากเลย แล้วรอเอ่อ มาชมข้างนอกกันที่ลุงเอาลงดินเมื่อปีที่แล้วแล้วเป็นยังไง นี่เมื่อปีที่แล้วนะครับ มีสองต้นลุงลงข้างๆกันแต่นี้ก็ไม่ ใบก็กำลังขึ้น ใบกำลังขึ้น ในต้นนี้ดิ ใบขึ้นแล้วนั่นสิ นี่สักพักก็จะจะ เป็นยอดเถาเถายอดขึ้นมา ตามรั้วขึ้นมานี่ ประมาณลุงว่าประมาณสองสามปีนะ ที่เขาจะมีดอกให้ให้ยาวขึ้น บนรั้ว สักพักก่อน แล้วก็ดอกก็จะขึ้นมาเอง โอเคนะครับเห็นผลนะเห็นผลทันใจทันตาเลยแหละ โอเคนะครับหวังว่าคงชอบกันเนาะว่าเป็นยังไงความอลังการของเขา จะหอมไปหมดเลย โอเคครับฝากฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจลุงด้วยเนาะเจอกันคลิปหน้าด้วยผมมีอะไร